สวัสดีค่ะ วันนี้ทักทายจากหัวหินค่ะ วันนี้นะคะเต้ามาพักที่วรบุระนะคะ ซึ่งเป็นครั้งที่สามแล้วที่มาพักที่นี่นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าชอบมากนะคะ มาแล้วมาอีกนะคะะเดี๋ยวเราจะพาดูห้องนะคะว่าห้องที่วรบุระเนี่ยนะคะมีสภาพเป็นยังไงนะคะแล้วในส่วนของราคาที่ได้มาเนี่ยนะคะ เราก็จองผ่าน Agoda ราคาก็ประมาณสองคืนก็เกือบเกือบ หกพัน ประมาณนี้นะคะ ซึ่งถือว่าราคาลดลงมาแล้วจากเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนแพงกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ มาดูห้องกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ ห้องที่นี่นะคะเขาก็จะเป็นชื่อจังหวัดต่างๆนะคะ เราได้พักห้องที่ชื่อว่าตรังนะคะ ก็คือเหมือนห้องจังหวัดตรัง จากนั้นนะคะพอเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บก็เป็นห้องน้ำนะคะนี่ ตรงนี้ก็เป็นมินิบาร์นะคะ ส่วนในตู้เสื้อผ้าเนี่ยค่ะ เขาก็เตรียมชุดคลุมอาบน้ำให้รองเท้าให้เหมือนโรงแรมทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าสานให้ด้วยนะคะเผื่อเอาไปที่ทะเลนะคะ แล้วก็มีร่มนะคะ ซึ่งเป็นร่มที่แบบเหมือนย้อนยุคนิดนึงนะคะ เพราะว่าโรงแรมที่นี่จะอารมณ์ประมาณย้อนยุคนะคะ ลักษณะห้องจะเป็นแบบนี้นะคะ เตียงใหญ่นะคะ คือขนาดถึงเป็นสองเตียง แต่ก็เป็นเตียงเหมือน queen size สองเตียงอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างที่เราปิดได้นะคะ ทะลุไปที่ห้องน้ำได้เลย นี่เป็นห้อง deluxe ธรรมดานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นระเบียงด้านนอกนะคะ มองออกมาตรงนี้นิดนึงก็จะเป็นสระว่ายน้ำอยู่ตรงโน้นนะคะ แล้วก็ทะเลค่ะ วันนี้นะคะเรามาเช็คอินวันอาทิตย์นะคะ ก็อาจจะสงบนิดนึงนะคะ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะะเดี๋ยวต้าจะพาดูรอบๆโรงแรมนะคะ ว่า facility ของโรงแรมอะค่ะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนของล็อบบี้โรงแรมนะคะ ด้านนู้นก็เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ ที่นี่เขาก็จะเป็นแบบสถาปัตยกรรมแบบเหมือนวังเก่าอะนะคะ เขาตั้งใจทำให้เป็นสไตล์ไทยๆนะคะ ไทยโบราณนะคะ เจ้าหน้าที่ที่เช็คอินเขาก็จะพูดจาไพเราะนะคะ พอลงมาตรงนี้นิดนึงก็จะเห็นภาพรวมของสวนทั้งหมดนะคะ จุดนี้ก็จะเป็น สวนส่วนกลางของโรงแรมนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นที่ ทานอาหารเช้านะคะ ซึ่งเขาเปิดตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้านะคะ ถึงสิบโมงครึ่ง แล้วก็ถ้ามองไปลึกๆตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีทะเลค่ะ ตรงนี้เนี่ยปกติเขาจะมีจากุซซี่นะคะ จะมีเปิดจากุซซี่ด้วยวันนี้ไม่ได้เปิดนะคะ มองมุมนี้นะคะ จะเห็นว่าสระว่ายน้ำของวรบุระเนี่ยเขาค่อนข้างจะยาวมากนะคะ เดี๋ยวต้องแผนให้ดูนะคะ ด้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารรักทะเลนะคะ ซึ่งอยู่ริมทะเลเลยค่ะนี่ เราเคยมาช่วงที่พีคๆคือมีนักท่องเที่ยวเยอะๆนะคะ ลานตรงด้านนู้นก็จะมีนักท่องเที่ยวนอนอาบแดดเต็มไปหมดเลยนะคะ พอตกเย็นนะคะ เราก็เดินมาทานข้าวที่ Cicada Market นะคะ ซึ่งเป็นตลาดนัดเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เวลา สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่มค่ะ เดินจากโรงแรมมาก็แป๊บเดียวไม่ถึง สิบ นาทีค่ะ อาหารจานแรกก็เนี่ยค่ะ เกี๊ยวซ่านะคะ เก้าสิบห้า บาทนะคะ คือเราเคยมาทานแล้วนะคะ แล้วก็ชอบกันว่าเอออร่อยดีนะคะ คราวนี้ก็เลยมาก็เลยมาทานอีกรอบนึงค่ะ อร่อยเหมือนเดิม ส่วนของอาหารเย็นเต้าเต้ากินราดหน้าหมูหมักค่ะ นี่เต็มชามเลย หกสิบห้า บาทค่ะ ส่วนนี้คือข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวของพี่ต่อยนะคะ แปดสิบห้า บาทค่ะ พอทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็สามารถมาดูการแสดงที่ Cicada Amphitheater นะคะ หรือว่ามาฟังดนตรีสดในสวนก็ได้ค่ะ ทุกอย่างฟรีหมดเลยค่ะ อาหารเช้าที่วรบุระนะคะ ซุปมะเขือเทศกับข้าวต้มทะเล เป็นเบคอนกับไส้กรอกไก่ อันนี้สเต็กปลาซอสเนยกับแพนเค้ก นี่แกงมะระหอยกับขาหมูยอดผักค่ะ นี่ข้าวผัดไข่กับข้าวสวยค่ะ station ออมเล็ตนะคะ scrambled egg แล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ไข่ดาว ในส่วนของอาหารเช้าของเรานะคะ นี่เรากินแล้วก็อยู่ในวิวแบบนี้ค่ะ ดูสวนสวยๆไปด้วยนะคะ วันนี้ที่เต้ามาเนี่ยมันเป็น weekday นะคะ เป็นวันจันทร์ เพราะฉะนั้นคนจะน้อยหน่อยนะคะ แต่ก็พอมีบ้างประปราย แล้วก็ช่วงนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาหัวหินในฤดูหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นอากาศจะค่อนข้างเย็นนิดนึง เมื่อเช้านี้ ยี่สิบเอ็ด องศา เพราะฉะนั้น อดเล่นน้ำค่ะ
ในส่วนของอาหารกลางวันนะคะ เรามาแวะทานที่ร้านวิไลวรรณหัวหินค่ะ ซึ่งเสิร์ฟทั้งอาหารฝรั่ง อาหารไทย แล้วก็เบเกอรี่ค่ะ
วันนี้เต้าสั่งเป็นสปาเกตตี้เพสโต้กุ้งนะคะ ส่วนพี่ต่อยสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ดูดีมากเลยอะ
ก่อนกลับกรุงเทพนะคะ เรามาแวะที่สถานีรถไฟหัวหินค่ะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของสถานีแห่งนี้นะคะ ก็คือพระพลาพระมงกุฎเกล้า ซึ่งเป็นพระพลาจตุรมุขนะคะ ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้มาหัวหินนะคะ อย่าลืมลองแวะมาถ่ายรูปนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งที่สำคัญของหัวหินเลยค่ะ ในส่วนของอาคารนะคะ ก็เป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้นะคะ ทาด้วยสีแดงตัดกับสีครีม ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมวิกตอเรียนะคะ ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมไทยค่ะ องค์ประกอบต่างๆเนี่ยนะคะ เช่นเสา ค้ำยัน ราวระเบียง ช่องลมนะคะ ก็จะประดับประดาด้วยการตกแต่งแบบลายไทยๆค่ะ การเดินทางมาสถานีรถไฟหัวหินนะคะ ก็เดินทางมาได้ง่ายๆนะคะ โดยใช้ถนนเพชรเกษมค่ะ แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยหัวหิน เจ็ดสิบหก นะคะ หรือว่าถนนดำเนินเกษมค่ะ ตรงเข้ามาสุดซอยก็จะเจอสถานีเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ